ศาสนาเรานี่สอนนะสอนเป็นหลักคำสอน ในคัมภีร์ใบลานมี ไม่ได้ว่าศาสนาเพียงโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองและมีวัดวารามนะลูกนะศาสนาเรานี่สอนเป็น คัมภีร์แปดหมื่นสี่พันกัณฑ์นะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วย นั่นนะในพระไตรปิฎกต้องเปิดอ่าน ดูหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไงอ่ะ ไม่ใช่ว่าบวชมาเฉยๆมากราบมาไหว้กันเวลาคนตายก็หัดสวดมนต์เออแค่นั้นแหละกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะก็ว่าไปก็ทราบหรือเปล่าว่ากุศลธรรมะอกุศลธรรมะพยากตาอพยากตาธรรมะคืออะไร ไม่รู้อ่ะ เอ้าไม่รู้แล้วสวดสวดทำไม นั่น กุศลก็ไม่ทราบอกุศลก็ไม่ทราบอัพยากิก็ไม่ทราบแปลก็ไม่เป็น <laughs> สวดยังไงก็ไม่รู้ว่าเอา ว่าเออไปสวดนี่อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์สวดอภิธรรมนะงานคนตายก็สี่รูป กุศลธรรมะกุศลธรรมะว่ากันไปละกตเมธรรมะกุศลยัสมิก็ว่ากันไปละ แต่เขาจะพูดไปละ แล้วก็เราเราไปถามเขาว่าก็สวดทำไม ก็สวดแล้วจะส่ง ก็จะส่งไอ้วิญญาณขึ้นสวรรค์ว่างั้น <laughs> แล้วพวกเธอทราบไหมว่าเธอพวกเธอสวดนี่คืออะไร เนี่ยเขาก็ไม่ทราบ เรารู้นั่น เมื่อไม่ทราบ พระผู้สวดก็ยังไม่ทราบแล้วผีจะทราบได้ยังไงเขาว่างั้น เข้าใจไหมลูกตอนนี้นะ แล้วจะสวดอะไร ขึ้นอ่าจะสวดอะไรล่ะมันจึงจะเป็นบุญเป็นกุศลสวดด้วยความเชื่อความเลื่อมใสสวดรู้ด้วยว่า เหตุนี้เหตุนี้เหตุนี้ สวดเพื่ออะไรต้องรู้ด้วย อันนี้ไม่รู้ไม่รู้มันก็เหมือนหูหนวกตาบอด <laughs> อะไรล่ะต่างคนก็ต่างหูหนวกต่างคนก็ต่างตาบอดเอ้าหูหนวกกับหูหนวกคุยกันตาบอดกับตาบอดคุยกันก็ไม่รู้ มันก็ไม่รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นอะไรล่ะเป็นหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมล่ะไม่ได้ยินเพราะหูก็หนวกมองก็ไม่เห็นกันว่าตาก็บอดนั่น มันก็ไปไม่ได้ ศาสนาเราก็จมไปจมไป ผู้ตายไปก็ไม่ได้บุญรู้เข้าใจไหม ผู้อยู่ก็ไม่รู้เรื่องศาสนา อ่ะก็ไปอยู่ไปวัดวาอารามอยู่ นี่มาเราเห็นโอ้น่าสงสารไปวัดทุกเช้าไปวัดทุกเช้าเวลาตายไปตกนรก นั่นเห็นไหมล่ะ นี่เหมือนพระเทวทัตนี่เหาะได้ เวลาตายก็ยังไปตกนรกนี่ ลองคิดดูนะนี่ผู้เข้าไม่ถึงศาสนา พวกเราเข้าถึงศาสนาไหมล่ะ ผู้ที่เข้าถึงศาสนา เพียงสาธุการกับครูบาอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย ก็มีบุญกุศลจนประมาณไม่ได้ นี่ต้อง ต้องเข้าใจเรื่องศาสนาด้วยเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระผู้ทรงธรรมทรงวินัยท่านเดินไปไหนมาไหนเดินบิณฑบาตก็ตามอนุโมทนาสาธุการด้วยก็เป็นบุญเป็นกุศลในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ พวกเรามันไม่ทราบไปไหมล่ะเออก็เลยไปเอาจะทำยังไงเนี่ย เอาทำอย่างนี้แหละก็ไปถามพระพระก็ไม่รู้เอาไปถามมัคคนายกพอรู้กว่าพระเอาต้องทำอย่างนี้นะประเพณีเราทำอย่างนี้มันก็เลยเป็นประเพณีต่อกันมาต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่แก้ไขยากนะลูกนะ อย่างนี้เราเราก็เลยพิจารณาแต่